วิธีการ ที่จะร่วมใจกันทำงานเป็นทีม วิธีการที่จะร่วมใจกันทำงานเป็นทีม ผมอยากจะเสริมข้อสังเกตของผมเองเกี่ยวกับทัศนะของดาราไรท์เรื่องภาวะที่อยู่ใต้จิตใจซึ่งตอบสนองต่อสิ่งที่เขาเรียกว่าการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสพิเศษ ผมและเพื่อนร่วมงานได้ค้นพบสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นภาวะที่จะกระตุ้นจิตใจ เพื่อให้สัมผัสที่ 6 สามารถทำงานได้ ผมได้ร่วมกับผู้ช่วยอีกสองคนทำการทดลองจนเราค้นพบวิธีการกระตุ้นจิตใจของพวกเราทั้งสามคนให้ร่วมเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งทำให้สามารถแก้ไขปัญหาหลากหลายให้กับลูกค้าและของผมได้ วิธีการนั้นง่ายมากเรานั่งด้วย กันบนโต๊ะประชุมพูดคุยถึงปัญหาที่เรากำลังเผชิญ <coughs> แต่ละคนมีส่วนร่วมคิดในเรื่องอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นด้วยการประยุกต์ใช้หลักการติดต่อกับที่ปรึกษาที่มองไม่เห็นซึ่งจะได้อธิบายในบทต่อไป วิธีการกระตุ้นจิตใจนี้ได้ทำให้เกิดสิ่งแปลกประหลาดกับพวกเราในการที่จะติดต่อกับแหล่งความรู้ที่ไม่ รู้จักนอกเหนือประสบการณ์ ถ้าคุณเข้าใจหลักการที่ได้อธิบายไว้ใน บทระดมความคิดคุณจะจำ การประชุมโต๊ะกลมได้ว่ามันคือการนำหลักการระดมความคิดไปใช้นั่นเอง นี่คือวิธีการกระตุ้นจิตใจด้วยการ ปรึกษาหารือในเรื่องที่ชัดเจนกันระหว่างคนทั้งสามซึ่งเป็นการอธิบายการระดมความคิดที่ง่ายและให้ผล ในทางปฏิบัติที่สุดเมื่อคุณเข้าถึงพลังแห่งทีมระดมความคิดแล้ว จะพบว่ายิ่งพวกคุณทำงานร่วมกันมากเท่าใดสมาชิกแต่ละคนก็ยิ่งได้เรียนรู้ที่จะคาดการณ์ความคิดของคนอื่นสามารถติดต่อสื่อสารกันด้วยความกระตือรือร้นและเต็มไปด้วย แรงบันดาลใจมากขึ้นคุณจะไม่สามารถควบคุมขั้นตอนนี้ได้แต่เมื่อคุณใช้มันมากขึ้นเท่าใดมันจะยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นเท่านั้นถ้าคุณนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ และปฏิบัติกับแผนการของคุณก็จะทำให้คุณสามารถนำสูตรสำเร็จของคาร์เนกี้ที่ได้อธิบายไว้ไปใช้ประโยชน์ได้ถ้าคุณยังไม่เห็นคุณค่าของมัน ตอนนี้จงทำ เครื่องหมาย หน้าที่นี้ไว้แล้วอ่านอีกครั้ง หลังจากที่คุณได้อ่านบทสุดท้ายจบแล้ว ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาจากการเสียสละที่ใหญ่ยิ่งหาใช่ความเห็นแก่ตัวไม่